ครับสวัสดีครับในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ หาจำนวนนับ ที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมซึ่งทำให้สี่เหลี่ยมคูณกับ สามร้อยหกมากกว่า แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ นะครับและใกล้เคียง แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ มากที่สุดนะครับ มาดูวิธีทำนะครับผมจะทำให้ดูนะครับ เราตั้งตัวนี้ให้เป็นสมการก่อนนะครับ สมการจะมีเครื่องหมายเท่ากับซึ่งสองฝั่งจะต้องเท่ากันนะครับเราจะมาหา ทำให้สมการตัวนี้เป็นจริงนะครับซึ่งจะหาตัวผู้เปลี่ยนสี่เหลี่ยมให้เป็นวงเล็บนะครับ นี้มาดูนะครับว่าเราจะหาเราจะย้ายข้างนะครับ แล้วเวลาเราหาตัวไม่ทราบค่าหรือตัวแปรนะครับ เราจะย้ายข้างฝั่งนี้ไปนะครับ จะได้มา นี้สามร้อยหกมันคูณอยู่นะครับ ก็ย้ายไปหารนะครับ เคยสอนไปเรื่องของการย้ายข้างกับการหาตัวไม่ทราบค่าแล้วนะครับ ก็หารออกมานะครับ นี้เราจะตัดทอนนะครับ เราจะใช้สองตัดเพราะเลขคู่สามารถสองตัดได้นะครับ สอง หนึ่ง เป็นสองเหลือเศษหนึ่งก็เป็นสิบนะครับสอง ห้าเป็นสิบ เหลือหก สอง สามเป็นหกนะครับตัวบนนะครับสอง สอง สี่เป็นแปด สอง สามเป็นหกเศษหนึ่งเป็นสิบสอง สอง หก สิบสอง หนึ่งหารไม่ได้ใส่ศูนย์ไว้นะครับ เหลือสิบนะครับเป็นสิบ สอง ห้าเป็นสิบ นี้เอา สองหารไม่ได้แล้วครับเอาสามหารนะครับ สาม ห้า สิบห้า สาม หนึ่งเป็นสาม ตัวบนนะครับ สาม หนึ่งเป็นสามเศษหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ สาม สี่ สิบสองเศษหนึ่งเป็นสิบหก สาม ห้า สิบห้า เศษหนึ่งเป็นสิบนะครับสาม สามเป็นเก้าเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบห้า สาม ห้า สิบห้านะครับ นี้เอาสามหารอีกนะครับ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับ ข้างบนนะครับ สาม สี่ สิบสองเหลือเศษสองเป็นยี่สิบห้า สาม แปด ยี่สิบสี่ใส่เหลือเศษหนึ่งนะครับเป็นสิบสาม สาม สี่ สิบสองเหลือเศษหนึ่งก็เป็นสิบห้า สาม ห้า สิบห้า นี้นำสิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเอาสิบเจ็ดหารเลยนะครับสิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สองเป็นสามสิบสี่นะครับสาม สี่ สี่สิบแปดลบสาม สี่เหลือสิบสี่นะครับเอาสิบสี่มาตั้งก็ดึงสี่มานะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบเจ็ดคูณอะไรได้ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบเจ็ด แปดนะครับ แปด เจ็ด ห้าสิบหกใส่หกทดห้านะครับแปด หนึ่ง แปดเป็นสิบสาม ลบออกมาก็เหลือแปดนะครับ เหลือแปด ก็ดึงห้ามานะครับเป็นแปดสิบห้า สิบเจ็ดอะไรได้แปดสิบห้า สิบเจ็ด ห้า นะครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม ห้า หนึ่งเป็นห้าเป็นแปดพอดีนะครับดังนั้นคำตอบเราก็จะได้เป็นสองร้อยแปดสิบห้านะครับ ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าคือสองร้อยแปดสิบห้า ดังนั้นแสดงว่า สองร้อยแปดสิบห้าคูณสามร้อยหกเท่ากับ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ นะครับทำให้สมการเป็นจริงฉะนั้นคำถามก็คือมากกว่า นะโจทย์เขาตั้งไว้ว่ามากกว่าหรือใกล้เคียงมากที่สุดนะครับก็เป็นสองร้อยแปดสิบหก คูณสามร้อยหก นะมากกว่า แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ นะครับ นั้นคำตอบก็คือ สองร้อยแปดสิบหก นะครับเขียนเป็นเลขไทยนะครับ มาดู แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับในหน้า หกสิบหก หาจำนวนนับที่แทนด้วยในวงเล็บทำให้ผลคูณใกล้เคียงกับผลคูณที่กำหนดให้มากที่สุดนะครับ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งให้ทำเองนะครับนะครับให้ทำเอง นะครับ มาข้อสองนะครับข้อสองวงเล็บคูณด้วยสี่สิบเก้าน้อยกว่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ วิธีทำนะครับเปลี่ยนให้เป็นสมการไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะหาตัวไม่ทราบค่านะครับ วงเล็บคือตัวไม่ทราบค่าสมการนะครับเป็นทั้งเป็นสมการที่มีตัวไม่ทราบค่ากับสมการที่เป็นจริงเป็นเท็จนะครับ นี้เราต้องการให้สมการเป็นจริงนะครับเราก็หาตัวไม่ทราบค่านะครับ ก็ย้ายข้างไปนะครับ คูณย้ายไปหาร มาหารดูนะครับ สองพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม หารด้วย สี่สิบเก้าหารด้วยเจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าแล้วท่องสูตรคูณให้ได้นะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเหลือเศษ หกนะครับเหลือเศษหกเป็นหกสิบเก้า เจ็ด เก้า หกสิบสามนะครับเจ็ด เก้า หกสิบสามเหลือเศษหก งั้นก็เจ็ด เก้า หกสิบสาม นะครับ ก็เป็นสามร้อยเก้าหารด้วยเจ็ดตอนนี้เอาเจ็ดหารนะครับเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด ห้านะครับสามสิบห้าเหลือเศษสี่เป็นสี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับ หันข้างบนเป็นห้าสิบเจ็ดข้างล่างเป็นหนึ่งก็ เอาหนึ่งหารก็ได้ห้าสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับถ้าลงข้างข้างล่างเป็นหนึ่งแล้วก็ เอาคำตอบมาได้เลยนะครับเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับ นี้แสดงว่า ห้าสิบเจ็ดคูณสี่สิบเก้าเท่ากับนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับซึ่งสมการเป็นจริงแล้วนะครับ สมการคือการเท่ากันทั้งสองฝั่งคือมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ฉะนั้นเขาต้องการว่าน้อยกว่าเมื่อน้อยกว่านี่ก็แปลว่าตรงห้าสิบเจ็ดนี่ก็ ลดลงไปหนึ่งก็คือเป็นห้าสิบหกนะครับ ห้าสิบหกคูณสี่สิบเก้าน้อยกว่า สองพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ซึ่งทำให้สมการเป็นจริงนะครับนี่เรียกว่าอสมการนะครับน้อยกว่ามากกว่าไม่เท่ากับนี่เป็นอสมการนะครับ ฉะนั้นตัวที่แทนนะครับ ในวงเล็บนะครับก็คือห้าสิบหกนะครับ ซึ่งทำให้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เขียนเป็นเลขไทยนะครับเป็นห้าสิบหก แล้วไปลองทำข้อสามนะครับ ข้อหนึ่งให้ทำสองข้อนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน โอกาสหน้านะครับในเรื่องต่อไปสวัสดีครับ